5 วิธีในการสอนลูกให้แก้ปัญหาในชีวิตประจำวันเพื่อให้ลูกเรียนรู้ไวหัวไวตามงานวิจัยของ Stanford 1. อย่าเพิ่งรีบช่วยลูกทันทีให้รอ 5 วินาทีก่อน เมื่อลูกเกิดปัญหาขึ้นเช่นใส่เสื้อไม่ได้ใส่รองเท้ายังไม่ได้ อย่าเพิ่งเข้าไปช่วยลูกทันที ให้รอก่อนแล้วถามลูกว่าหนูสามารถลองวิธีไหนให้ทำได้อีกบ้าง เพราะงานวิจัยพบว่าเด็กที่ยังไม่ถูกช่วยทันทีเนี่ยสมองจะสร้าง connection ที่ดีที่สุดครับ 2. ถามคำถามแบบเปิดให้ลูกคิดไม่ใช่ให้ลูกเดา ตัวอย่างเช่นนะครับทำแบบนี้ไม่ได้นะ แล้วหนูจะทำแบบไหนดี หรือว่าหนูจะทำยังไงดีให้มันไม่ล้มคำถามแบบเปิดเหล่านี้ครับจะกระตุ้นความคิดของลูกให้เป็นคนหัวไวปรับตัวได้เร็ว 3. ให้ลูกลองผิด 1-2 ครั้งก่อนค่อยบอกวิธีที่ถูกต้องไป เมื่อเจอปัญหาอย่าเพิ่งรีบสอนลูกตรงๆครับปล่อยให้ลูกได้ลองก่อนแล้วค่อยแนะนำทีหลัง แบบนี้ลูกจะเรียนรู้ตรรกะว่าทำไมมันถึงไม่สำเร็จ ซึ่งเป็นพื้นฐานของทักษะแห่งการแก้เป็นระบบครับ 4. ชวนลูกอธิบายสิ่งที่ลูกกำลังทำแม้ว่าลูกยังทำไม่เป็นอยู่ก็ตาม เช่นนะครับหนูคิดว่า step ต่อไปคืออะไรหรือหนูคิดว่ามันเป็นแบบนี้เพราะอะไรหรอ งานวิจัยพบว่าเด็กที่พูดระหว่างแก้ปัญหาจะเพิ่ม working memory และเพิ่มระดับ IQ ได้ ซึ่งเป็นการพัฒนาทางตรรกะแบบก้าวกระโดดครับ 5. ชมที่กระบวนการไม่ได้ชมที่ผลลัพธ์แทนที่จะพูดว่าเก่งจังทำแบบนี้ได้แล้ว ให้พูดว่าเมื่อกี้หนูไม่ยอมแพ้ง่ายๆพ่อกับแม่ชอบมาก เมื่อกี้หนูลองวิธีใหม่ๆเพื่อแก้ปัญหาได้เองนี่แหละสุดยอด แบบนี้ลูกจะเรียนรู้ว่าปัญหาคือสิ่งที่สนุกไม่ใช่สิ่งที่ต้องหนี และเป็นสิ่งที่แก้ไขได้ ซึ่งเป็นรากของ growth mindset ที่ทำให้ลูกเนี่ยเติบโตขึ้นอย่างดีมากครับ สุดท้ายนะครับลูกที่หัวไวไม่ใช่ลูกที่ทำถูกในครั้งแรก แต่เป็นคนที่ได้ลองได้คิดได้แก้ปัญหาให้กับตัวเองในทุกๆวันครับ